ครับสวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มี พระผงปิดตาเลื่อนยศร้อยปีของหลวงพ่อพัฒน์มาให้เพื่อนได้ชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นี่ครับกล่องจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ รุ่น ดูองค์แรกเลยครับ จำเนื้อไม่ได้นะครับว่าเนื้ออะไรจะเป็น ผงพุทธคุณ รายการที่ยี่สิบสองนะครับ องค์เล็กกระทัดรัด มีรันนัมเบอร์มีโค้ดตอก องค์นี้โค้ดเลขที่สามสองศูนย์นะครับ โค้ดจะชัดมากนะครับพระผงรุ่นนี้ นี่อีกองค์หนึ่งครับ แต่เขาบอกกันว่า เนื้อที่นิยมเป็นสีขาวนะครับยอดนิยมเลย องค์นี้ฝังตะกรุด ตะกรุดเงินครับ โค้ด เลขหนึ่งหนึ่งครับเลขสวยมากเลย ก็ราคายัง จับต้องได้ครับราคาหลักร้อยต้นๆครับน่าสะสม อีกหนึ่งรุ่นนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ